بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى أيضا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداوة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ หน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ในขณะที่เรา ดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ เรารู้หรือเปล่าว่าเรามามีชีวิตกันในดุนยาเพื่ออะไร นะ เพื่อมาแสวงหาเสบียง และก็เอาไปอวดอัลลอฮ์ในกุโบร์ อัลลอฮ์ใช้อะไรทำอัลลอฮ์ห้ามอะไรทิ้ง นั่นคือบ่าวที่เป็นมุมินแล้ว แต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้ว่าเรามามีชีวิตในดุนยาเพื่ออะไรแล้วเนี่ยให้ดูกาเฟร <coughs> ชีวิตของเราจะเหมือนอย่างนั้น ชื่อนะเป็นอิสลาม ชื่อนะเป็นชื่อของคนชาวสวรรค์ แต่พฤติกรรมไปเหมือนกับกาเฟรเนี่ยมีเยอะไหม ไม่ละหมาด ไม่สนใจมีเงินทองก็หมดไปกับเรื่องไร้สาระไม่เคยบริจาคไปในทางของอัลลอฮ์เพราะคนเหล่านี้นะ ไม่เคยคิดเลยว่า ริซกีเนี่ยอัลลอฮ์เป็นผู้ให้ ถ้าได้มาด้วยความขยันขันแข็งแล้วเนี่ย คนที่ออก ไปทำงานไม่ได้ละหมาดซุบฮ์ กลับมาถึงบ้านมืดได้แอร์เย็นๆหลับคือไม่ได้ละหมาดเลยอ่ะ ขยันแทบตายแต่ก็จนเหมือนเดิม พี่น้องว่าใช่ไหม ถ้าริซกีได้มาเนื่องจากความขยันของเราแล้วเนี่ยจะมีคนจนไหมในโลกนี้ คนจนน่ะจะมีไหมในดุนยาเนี่ยพี่น้องผมถามไงเพื่อกระตุกหัวใจพี่น้องให้ได้คิด คนที่รวยและมากมายก่ายกองและเนรคุณอัลลอฮ์ไม่เคยหยิบยื่นให้กับองค์กรที่ทำงานศาสนากิตาบูลอและสุนนะห์นั่นเป็นคนที่น่าสงสารที่สุด เพราะอะไรถ้าเขาจบชีวิตในสภาพที่ยืนการอย่างนี้ทำบิดอะห์ทำชิริกอ่านกุรอานและไม่ดูความหมายนรกเป็นที่อยู่นะครับ นรกเป็นที่อยู่เราต้องพูดไว้ก่อนถ้าจบชีวิตอย่างดื้อด้านเนรคุณริซกีของอัลเลาะห์ที่ให้มาไม่เคยหยิบยื่นให้กับองค์กรที่ทำงานศาสนาหมดไปกับเรื่องไร้สาระและจบชีวิตอย่างนี้นะ เขาจะกล่าวกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ไปได้ไหม กะลิมะฮ์ชะฮาดะห์คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยจะมาหาเขาได้ไหม ก็อยู่ยังไม่รู้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้วมันจะมาเนี่ยผมถามพี่น้องว่ากะลิมะฮ์ชะฮาดะห์เนี่ยใครเอามาให้ อัลลอฮ์ดลใจให้ใครพูดอัลลอฮ์ดลใจให้คนที่รักอัลลอฮ์รักรอซูลพูด และเราเป็นคนที่เนรคุณอัลลอฮ์เนี่ย ทรัพย์สมบัติก็หมดไปกับเรื่องราวที่ไร้สาระแจกเงินในวันตายนี่อิสลามเหรอ ทำให้คนเสียนิสัยไอ้นี่รวยว่าอย่างนี้วันน้อยก็สี่สามตักเบ็ดที่ได้แน่สี่ตักเบ็ดได้แน่100หรือ200ไปอันตรกินไปหลอกกินญาติคนตายผัวเขาตายทิ้งเมียไว้กินจนหมดเลยบางที่ พี่น้อง ผมบอกแล้วนะผมไม่พูดศาสนาเอาใจใครนะพี่น้อง ถ้าเป็นคนเนี่ยอย่าให้สมองเหมือน มันสมองกุ้ง หัวกุ้งนะมีแต่ขี้ แต่เป็นคนเนี่ยสมองนี่ อย่าเป็นคนที่ฉลาดดุนยาด้วย ฉลาดดุนยาอย่านะขอร้อง และแกล้งโง่อาคิเราะห์ อัลลอฮุอักบัรพี่น้องครับ ฟังให้ดีนะครับ อัลลอฮ์บอกในกุรอานหรือเปล่า และนบีพูดหรือเปล่า คนที่อัลลอฮ์จะเอาเข้าสวรรค์นี่คนอาเลม ในกุรอานบอกอย่างนี้ไหม ในหะดีษบอกอย่างนี้ไหม ว่าอัลลอฮ์เอาคนที่เข้าใจศาสนาเข้าสวรรค์อัลลอฮ์เอาคนที่รู้ศาสนาเข้าสวรรค์ ไม่ยุริดิลลาฮุบิฮิคอยรอนยุฟักีฮุฟิดดีนใครก็ตามที่อัลลอฮ์ปรารถนาที่จะให้เขาได้รับกับความดีคือได้สวรรค์ในอาคิเราะห์อัลลอฮ์จะให้เขาเข้าใจศาสนา อัลลอฮ์ไม่ได้บอกนี่ว่าผู้รู้เข้าสวรรค์ อัลลอฮ์บอกผู้ที่เข้าใจศาสนา ได้รับความดีคือได้สวรรค์ในอาคิเราะห์แต่เราเรียนมาทั้งที่มหาวิทยาลัยของรอซูล มะดีนะห์มหาวิทยาลัยรอซูลใช่ไหม แต่ทุกวันนี้จบมะดีนะห์ทะเลาะกันเยอะไหม นี่ไง ผมกลัวครับ กลัวครับ เวลาเล่นเฟซเป็นเล่นไลน์เป็นนี่ด่ากันเลยนี้จัวกันเลยนี้ พี่น้องครับผมจึงโทรศัพท์ผมโทรออกแล้วก็รับพอ ใครจะด่าผมอะไรผมจะว่ายังไงเชิญเลย เชิญเลยแต่ผมคือพูดอย่างนี้ไม่เอาใจใครทั้งสิ้นและไม่ต้องการสอนให้ลูกศิษย์มาเชิดชูเรามารักเราไม่ใช่ผม ให้ไปตามหน้าที่ พี่น้อง นะ ฉะนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยพี่น้องครับ รู้ ว่าอัลลอฮ์ใช้อะไรว่าอัลลอฮ์ห้ามอะไร เขาก็จะต้องแบ่งเวลาเนี่ยให้กับเรื่องราวของศาสนาบ้าง ยากูมูลิศลาติลไลวะยะตุรุกุนเนา คนเนี่ยอายุ70กว่าหรือ65เนี่ย เป็นไปไม่ได้หรอกครับพี่น้อง ตื่นมาตี 3จะนอนต่อนะ เป็นไปไม่ได้ ถ้าคนแขกแล้วก็ใช่63แล้วตื่นมาแล้วนอนต่อนะคนแขก บางทีตื่นเช้ามาเรียกหลานมาเอ้ยหลานเอ้ย มึงไปซื้อยานอนหลับให้กีหน่อยกีตื่นมาตี 3นอนไม่หลับ ลาน่ะเขานอนยันสว่าง เขาลาสมองไม่ได้คิดอะไรก็ อัลลอฮ์จะลงมาสู่ฟากฟ้าของดุนยาไม่ต้องไปวิเคราะห์หรอกครับลงมาอย่างไงสมองขี้เลื่อย อัลลอฮ์ต้องลงมาอย่างนั้นลงมาอย่างนี้ก็เรื่องของอัลลอฮ์น่ะไปเกี่ยวอะไรล่ะตะฟักกรูฟีคอนกินและเวลาตะฟักกรูฟีคอนิดจงพิจารณาในสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างอย่าไปพิจารณาในตัวของพระผู้เป็นเจ้า เมื่อบอกอย่างนี้แล้วยังดื้อรั้นอยู่ไหมคนเราเนี่ยโอ้อัลลอฮ์ลงมาต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างนู้น คนพวกนี้แหละครับจึงเป็นคนที่บิดอะห์ยันจบชีวิต เพราะเขาเคยชินกับบิดอะห์ เอาไปเอามาจนชินว่าอัลลอฮ์ประทับตาหัวใจคนเหล่านี้ไปแล้ว พี่น้องว่ามีไหมล่ะ จนกระทั่งสิ่งที่ผิดในกลายเป็นสิ่งที่ถูกพอสิ่งที่ผิดกลายเป็นสิ่งที่ถูกปั๊บก็ตำหนิด่าทอคนที่เอากิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์มาให้ พี่น้องครับ นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก วะลาตะกูนูกัลลซีนะนะซุลลอฮ์ ท่านอย่าทำตนเหมือนคนที่ลืมอัลลอฮ์นะไม่รับรู้ไม่รับฟังอะไรทั้งสิ้นมันเป็นยังไงล่ะครับ ที่อัลลอฮ์บอกว่าวะลาตะกูนูกัลลาซีนะนะซุลลอฮ์อย่าทำตนเหมือนคนที่ลืมอัลลอฮ์พอทำตนเหมือนคนที่ลืมอัลลอฮ์บ่อยครั้งฟาอันซาฮุมอัมฟุซะฮุมอัลลอฮ์ก็จะให้พวกเขาลืมตัวเอง พอลืมตัวเองได้ที่ บิดาก็ถูกชิริกก็ถูกอันกุรอานในคนตายในกุโบฟังก็ถูก เพราะบิดาได้ที่แล้วนี่อัลลอฮ์ลงล็อกฮุกกลมปั๊บ อุลาอิกะฮุมุลฟาซิกูนคนเหล่านี้คือคนฟาซิกคือคนเนรคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นเรื่องบิดาเป็นซุนนะห์เห็นซุนนะห์เป็นบิดาเห็นเรื่องที่ผิดเป็นถูกเห็นเรื่องที่ถูกเป็นผิด เพราะอัลลอฮ์ประทับตาหัวใจคนเหล่านี้ไปแล้ว นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกฉะนั้น เขา ทิ้งการนอน เมื่อเขาตื่นมาแล้วไม่นอนต่อเขาจะต้องละหมาดกิยามุลเลลและปิดด้วยวิเตต ยาซูมุวายะตุรกุตตะอามวัสรอบถือศีลอดทิ้งอาหารทิ้งเครื่องดื่ม วายะตุรกุลอะห์และทิ้งครอบครัว นะครับหรือเรียกครอบครัวมาละหมาดกิยามุลเลลด้วยกัน ไม่ใช่ทิ้งครอบครัวออกไป40 30วัน50วันพี่น้องครับถ้าอิสลามเป็นอย่างนี้แล้วก็ ยุคนบีนะถูกยิวไล่ลงทะเลไปแล้ว ถ้าอิสลามต้องทิ้งครอบครัว40วัน50วันยุคนบีนะถูกยิวไล่ลงทะเลไปหมดแล้วอิสลามไม่ถึงเราหรอกครับพี่น้องอย่าเอามันสมองมาตีความเองต่อไปไซตอนจะช่วยแล้วก็กลายจากเรื่องผิดกลายเป็นเรื่องถูก วายะตุรุกุลอะฮ์ ตออาตัลลิลลาฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อจะเป็นการภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยุจาฮิดูฟีซาบีลิลลาห์วะยัสบิรอะลาจาระวะลัลอาลามวะลามุลากอตินอาดา ต่อสู้ในทางของอัลลอฮ์อดทนต่อบาดแผลที่ประสบมาในสงครามและความเจ็บปวดที่จะต้องเผชิญกับศัตรูอดทนอย่างเดียวและ จบชีวิตก็เอาสวรรค์ไปครับพี่น้องวันนี้พบกันแค่นี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.